ครูโอเค เอหน้า ทริคของการวาดกราฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูสอน เดี๋ยวครูไกด์ให้นะมันจะได้วาดได้ง่ายและแม่นยำขึ้นนะครับเอามาดูข้อนี้เลย ข้อนี้ดีกว่านะครับ ข้อนี้นะครับข้อเจ็ดเนาะ อืมสมมุติว่า นะครับ เราจะวาดกราฟข้อเจ็ดเนี่ย คือเราจะดูใช่ไหมว่าเป็นบวกหรือเป็นลบใช่ไหมครับ อ่าแล้วเราก็วาดจากตรงนี้ไปใช่ไหมครับอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม ทีนี้ เอ่อพอวาดจากด้านหน้าหมายถึงตรงนี้นะวาดจากด้านหน้าเนี้ยอันนี้ถ้าวาดจากตรงนี้แสดงว่าวาดจากด้านหลังนะนี้นะครับ ถ้าวาดจากด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า เราต้องจำไงเฮ้ยถ้ากราฟเป็นกำลังทั้งหมดเป็น กำลังคู่แล้วกราฟลบ แล้วกราฟ ติดลบเนี่ย มันจะเป็นยังไงแล้วมีการเนี่ยกำลังสองแบบนี้ด้วยเนี่ย มันจะต้องเริ่มเริ่มจากข้างบนหรือเริ่มจากข้างล่าง อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า เป็นกำลังเป็นเลขคี่นะครับมันจะสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหม มันจะจำยากถูกไหมครับว่ามันจะต้องเริ่มจากยังไงเนาะ ทีนี้คงมีวิธีที่จะทำให้ วาดง่ายขึ้น จำอยู่แค่อย่างเดียวคือเริ่มจากข้างล่างหรือข้างบนเท่านั้นเอง นะครับ ทริคของมันก็คือ วาดจากหลังไปหน้าครับ อ่า นะครับข้อนี้ให้ดูอย่างนี้นะครับถ้ากราฟเป็นบวก ให้เริ่มจากข้างบน ให้เริ่มวาดจากข้างบนลงมานะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ากราฟเป็นลบ นะถ้ากราฟเป็นลบ ถ้ากราฟเป็นลบให้เริ่มจากข้างล่าง โอเคนะ นะครับอย่างข้อนี้ กราฟมันเป็นบวกนะครับเครื่องหมายข้างหน้าตรงนี้เป็นเป็นบวกนะ อ่าการดูว่ากราฟเป็นบวกตรงนี้ต้องเป็นนี่นะต้อง x ขึ้นก่อนหมดเลยนะ เออถ้าเกิดว่าเกิดเป็นอย่างเงี้ย เกิดสมมุติพจน์กลางกลายเป็น เอ่อ หนึ่งลบ x เนาะเราก็ต้องทำให้เป็นอย่างนี้ก่อน x ลบหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องมีลบข้างหน้าใช่ไหม เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาเอาลบเนี่ยไปโปะไว้ข้างหน้าสุด โอเคนะ หรือถ้า หรือถ้าเกิดว่าเป็นอะไรครับ เป็นลบ x บวกหนึ่งก็เหมือนกันเนาะ ก็ต้องดึงลบออกมาเนาะ นะครับดึงลบออกมากลายเป็นลบ x ลบหนึ่งเนาะแล้วเอาลบอะ ไป ไปโปะกับข้างหน้านี้นะครับ โอเคนะพอเก็ตนะครับ อันนี้อธิบายคร่าวๆนะไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะจริงๆรายละเอียดที่ต้องการจะใส่วันนี้ก็คือนะครับ ถ้าเป็นบวก เริ่มจากบน ถ้าเป็นลบเริ่มจากล่างแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องจำอย่างอื่นแล้ว มีอยู่แค่นี้ กราฟนี้เป็นบวกเนาะ ให้เริ่มจากข้างบนนะครับ เริ่มจากข้างบน อ่ะ เริ่มจากข้างบนเนี่ย เริ่ม เริ่มจากด้านหลังนะครับ วาดจากหลังไปหน้านะ หลังไปหน้า แค่นี้เองนะครับ กราฟนี้เป็นบวก เริ่มจากหลังไปหน้าก็คือจากนี้นะครับ เริ่มจากหลังไปละไปหน้าหมดนะครับ โอเคนะ เอาใหม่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 เริ่มจากหลังไปหน้าอยู่ที่ว่าจะเริ่มจากข้างบนหรือข้างล่างเท่านั้นเอง โอเคนะ เอ่อ กราฟนี้เนาะ เรา mark ก่อนตรงเนี้ยกำลังสองใช่ไหมนะครับ ตรงนี้จะเด้งนะครับ จะไม่ทะลุนะครับ ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยจะทะลุ ตรงนี้กาดาวไว้ก่อนก็ได้ ตรงเนี้ยจะไม่ทะลุเนาะ ตรงนี้จะทะลุ ตรงนี้จะทะลุ เราก็จัดเลย ไม่ทะลุ ทะลุ ทะลุ โอเคไหม เรากราฟที่แท้จริงจะได้เป็นแบบนี้ โอเค อ่ะ ลองไปดูอันอื่นบ้าง เริ่มจากข้อหนึ่งนะครับ เออทุกกราฟให้วาดจากข้างหลังมาหมดเลยนะ กราฟเป็นบวกให้เริ่มจากข้างบน ก็แสดงว่าเริ่มจากตรงนี้เนาะ วาดลงมานะครับ ทะลุสองอันเลยนะครับ ทะลุ ทะลุ อ่า อย่างนี้นะ ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นนะ นะครับ กราฟเป็นบวกเริ่มจากบนเนาะ เริ่มจากข้างบนลงมานะครับ กี่ตัว สี่ตัว ทะลุหมดนะครับ ทะลุหมด ทะลุ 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 โอเคไหม นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บ โอ้ยห้านาทีกว่าแล้ว <laughs> ถ้าเกินห้านาทีมันต้องโยนลงใน Facebook ไง เอ้ย ไม่ใช่ โยนเข้าในเอ่ออะไรวะ YouTube เออ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ถึงห้านาทีมันโยนเข้าไลน์ได้เลยเนาะ นี่ ทะลุหมด เริ่มจากบน นี่ ทะลุ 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 โอเคไหมอืม อ่ะเดี๋ยวไม่หนำใจเอา ขอตัวอย่างเพิ่มเติมอีก อืม ใช่ เพราะ เพราะต้องหงาย หงายเป็นบวก อ่า ประมาณนั้น อืม เดี๋ยวเดี๋ยวครูหาให้ อันแจมแจมนี่นี่นี่เออ หน้านี้ มา มาดูหน้านี้กันนะอ่ะหน้านี้กัน ไหนไหน ไหนไหนก็เกินแล้วนะ ไหนไหนก็เกิน ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ อ่ะ มาดูกัน อ่ะ มาดูกราฟนี้เนาะ เป็นลบ เริ่มจากด้านล่างหรือด้านบน ด้านล่าง เนาะนะครับ เริ่มจากด้านล่างข้างหลังนี่ไง เริ่มจากด้านล่างขึ้นไปเห็นไหม ทะลุแล้วก็ไม่ทะลุ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ทะลุเนาะ ตรงเนี้ยไม่ทะลุกาดาวไว้ เนาะ มาไว้ก่อนตรงเนี้ยไม่ทะลุนะครับ แล้วตรงนี้ทะลุ ไม่ทะลุ ทะลุ เห็นไหม ง่ายนะครับ มา มาดูอันนี้ อ่า ตรงนี้ทะลุเนาะ เอ้ย ตรงนี้ไม่ทะลุเนาะ ไม่ทะลุกาดาวไว้ เนี่ย ทะลุหมดนะครับ เริ่มจากด้านบน ถูกไหม เพราะกราฟเป็นบวก นี่ ทะลุ ทะลุ แล้วก็วนมา ไม่ทะลุ เห็นปะ ง่ายไหม ง่ายแล้วนะครับ อืม มีไหม ประมาณนี้เนาะ โอเค